สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนคือเก่าครับพี่น้องครับ พบพ้อกันในมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 5 เนาะครับเนาะ ของเดือนกันยายน 2567 ครับพี่น้องครับ เช้านี้ก็เป็นมืดมัว ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกมื้อวาน เลิกงานมาฝนตกค่ำพี่น้อง กำลังสิเข้าบ้านเนี่ย พอดีมาฮอดลอดแถวทางมันสิเข้านาจิก สิเข้านาจิก ฝนตกค่ำไล่มาไล่มาก็แต่สิฮอดบ้านก็เปียกคือกันครับพี่น้อง เมื่อวานนี้เปียก ต้องขี่รถแข่งฝนเนาะ ฝนก็ตกบ่แฮงปานใดดอก แต่ว่าเปียก แต่ว่าเข้ามาทางบ้านนี่ โอ้ย น้ำไหลทางจนจน แสดงว่าทางบ้านก่อนผมสิเข้าบ้านนี่ ฝนตกแฮงพี่น้อง ฝนตกแฮงครับ ง่าไผ่นี่ยังกองอยู่ แสดงว่าทั้งฝนทั้งลมเมื่อวานหนักกว่ามื้อ แสดงว่าแฮงกว่ามื้ออันที่ผมถ่ายคลิปให้เบิ่งมื้อใดนะ มาสองสามมื้อคืนหลังเนาะ กองคือกัน เดี๋ยวว่างๆ จะได้ฟันออกอยู่ มันเนื่องจากป่าเขา สำหรับคลิปนี้ว่าสิเอาแนวทางข้อมูลของตัวเลขเนาะครับเนาะ ที่ผมเฮ็ดไว้ ที่ผมเฮ็ดไว้ เดี๋ยวสิมาฝากพี่ฝากน้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นข้อมูลเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางของข้อมูล ข้อมูลของงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ครับพี่น้องครับ สำหรับข้อมูลที่ผมเฮ็ดได้ก็สิมีชุดหลักกับชุดรองเด้อพี่น้องเด้อ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ชุดหลัก ชุดหลัก ชุดหลักนี่ ชุดหลักนี่ให้เด่น 8 กับ 6 เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่าง ให้เด่น 8 กับ 6 ครับพี่น้องครับ กะสิมี 60 70 80 62 72 82 ครับ หกคู่นำกัน สำหรับแนวทางก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เป็นชุดสองโตเนาะ ส่วนโตเน้นนี่ เน้นให้60กับ82เด้อครับพี่น้องเด้อ60กับ บ่แน่เด้ จะมาอีกเนาะ ก็แล้วแต่ความมักความชอบของไผของมันครับพี่น้องครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับพี่น้องครับอันนี้เป็นชุดหลัก เดี๋ยวเบิ่งชุดรองครับ ชุดรองนี่ก็สิมี8 2 8 4 8 6 6 0 6 4 6 6ครับพี่น้องชุดรอง แต่ว่าชุดเน้นนี่ยังเน้นให้82กับ60คือเก่าเด้อครับพี่น้อง สำหรับข้อมูลแนวทางของ งวดวันที่16กันยายน2567เนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องขึ้นมาขึ้นชอบก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ แคปหน้าจอไว้ เบิ่งเป็น แนวทางครับพี่น้องครับ เบิ่งเป็นแนวทาง สำหรับข้อมูลของบ่าวกระโดนนี่ก็ เบิ่งไว้ครับพี่น้องครับ ก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์เนาะครับพี่น้องเนาะเป็น ก็ว่าเป็นเดาก็ได้ครับพี่น้องเอา บอกง่ายๆเนาะครับเนาะเดาล่ะครับ ข้อมูล ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะสำหรับข้อมูลแนวทางของตัวเลขของโชคของลาภ ก็โปรดใช้วิจารณญาณเนาะครับพี่น้องเนาะถ้าคิดมาคิดชอบก็แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกระโดนก็เอาข้อมูล ที่เฮ็ด ได้ เอาไว้พี่น้องเบิ่งกันเน้นกันอยู่สองคู่สองหางนี่แหละครับพี่น้องครับเน้นสองคู่สองหาง โตเด่น เลขวิ่ง ทั้งบนทั้งล่างก็ให้8กับ6เนาะ ก็ลองพิจารณาจับคู่เบิ่งเด้อครับเด้อถ้าได้โต อันนี้นอกเหนือจากที่บ่าวกระโดนเฮ็ดครับพี่น้องครับ ก็รักษาสุขภาพก็นำเด้อครับพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกระโดนลาไปก่อน สวัสดีครับ